นี่ ราดหน้าของเรานะครับ อามีทำให้น่ากินไหม อาป้ากินประจำเลยอร่อยมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูราดหน้าทะเล ราดหน้าทะเลอร่อย เดี๋ยวลองชมนะคะ นี่นะคะเป็นวัตถุดิบทั้งหมด ราดหน้าทะเลนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเส้นใหญ่นะคะ ใส่น้ำมันก่อน เนี่ย ติดอยู่
ไม่ไปกับผม
ซีอิ๊วขาวนิดเดียว น้ำมันหอย ใส่อย่างละนิดนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำ ได้เส้นราดหน้าแล้วนะคะ มาเริ่มทำน้ำราดหน้ากันค่ะ กะปริมาณดูนะคะว่า กินกี่คนของเราก็เพียงพอแล้วเนาะ ตอนนี้น้ำราดหน้าของเรานะคะ ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อย ใส่รสดี น้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาว จากนั้นเราก็จะใส่ผักที่แข็งๆลงไปก่อนนะคะ ระหว่างรอให้ผักเดือดนะคะ เราก็จะใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ ละลายน้ำ ใช้ประมาณ2ช้อนนะคะ 2ช้อนโต๊ะ โอเค นี่ละลายเรียบร้อย อันนี้เดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้เลยนะคะ ใส่กุ้ง กุ้งใส่ให้หมดเลย ใส่แป้งมันลงไปนะคะ นี่ จากนั้นก็ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ไข่ ใส่ใบคะน้า เนี่ยค่ะคน นี่เขาจะได้ไข่แบบนี้เลยค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำ สีสันสวยงามมากค่ะ นี่ ราดหน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมาก จัดจานนะคะ โอ้ยน่ากิน นี่ค่ะ น่ากินไหม อ่ะป๊ามาชิม อันนี้นะคะทำนะคะ ตั้งใจทำมากเลย เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ สูตรนี้นะคะ ลองทำกินได้นะ อร่อยนะ ลองดู ลองดู นี่ เรียบร้อยนะคะ ราดหน้าทะเล ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นพริก ใส่ลงไปนิดหน่อย มะนาวนะคะ ใช้แทนน้ำส้มนะ ซึ่งก็โอเค อร่อย ใส่พริกนี้อยู่นะ รสชาติอย่างอื่นได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครกินเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไป ถ้าไม่กินเผ็ดก็โอเคเลย รสชาติโอเคอยู่ สูตรนี้ใส่ไข่ด้วยนะคะ
ขอชิมหน่อยนะครับ
น้องเบสกินไม่ได้จ้ะลูก
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ของโปรดแหละเนี่ย
อืม อร่อยมากฝีมือไม่ตก
<laughs> เกลี้ยงกลิบ อร่อย
อร่อยมาก สูตรเนี้ยอร่อยกว่าน้ำส้มนะใส่มะนาวมันหอม
ใช่ อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ขอคนละ1ไลค์นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย